คิดถึงจังเลยค่ะ คุณชาย นี่มีแต่ลูกชาย ลูกสาวไปไหนหมด นี่ก็ลูกชาย ตัวนี้ลูกชาย ตัวสีส้มก็ลูกชาย เดี๋ยว คิดถึง ดูคิดถึงแม่ คิดถึงแม่ เอ้ย คิดถึงแม่ ดูชมข้างหลังแม่ชม ไอตัวนั้นอยู่ไหน ไอ้อะไร ไอ้วัวน่ะ เฮ้ย มันคันเหรอลูก มันคันเหรอหรือว่ายังไง ชม ชมกินอาหารแมวเลียไหมล่ะ กินอาหารถุงไหมล่ะชม ดูดิ เพื่อนฟินใหญ่เลยเนี่ย แมวไม่กินอันนี้เหรอ แม่อุตส่าห์เอาหญ้าข้าวสาลีให้เนี่ย เออ เนี่ย อ้าว อย่าชม จุ๊จุ๊จุ๊ แม่จะเอาอาหารแมวเลียให้ เดี๋ยวเราก็อาหารแมวเลียรถ เดี๋ยวนะ รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ฉีกซองก่อนนะ เฮ้ย ไม่ต้องเข้ามา ไม่ต้องเข้ามา เอาไป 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 ชม โอ้โห ชมหิวเนี่ย แมวจะหิวนะ เอาไป หมาจะมา หมาจะมา กินกันทีละคำ หิวอ่ะ แม่มี วันนี้มีปลาทูมาฝากด้วย เฮ้ย แมวออกไป หมาออกไป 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 หมาจะมากวนแมว ก็น้องอ่ะลูก น้องหิวข้าวเห็นไหมเนี่ย น้องหิว มันจะมากวนน้อง อีกตัวหนึ่งไปไหนอ่ะ ไอ้น้องวัวไปไหนอะ มันเห่าแมว มันเห่าแมวสองคน หมดแล้ว หมดแล้วอ่ะ หมดซองอย่างรวดเร็ว คิดถึงไอ้ขาวยาว ไอ้ขาวใหญ่อยู่นะ ไอ้ขาวใหญ่ไปไหนนะ คิดถึงจังเลยโว้ย คิดถึงจังเลยโว้ย โอ้ย ดูดิ ลูกชายแม่ ลูกชาย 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 อันนี้ก็ลูกชาย ลูกชาย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะเอาให้ เนี่ย ย่าไม่พากันกินเหรอลูก กินจะได้ย่อยๆ เออ หิว เดี๋ยวอาหารเม็ดให้ ตั้งไว้ตรงนี้ก่อน ให้ไปเอาอาหารเม็ด ไอ้ ไม่นอนอะไรตรงนี้ แม่อยู่นะ ให้แม่ เทอาหารแมวให้แมวจะเทียมที่เหลือหลาย ไม่ได้เทให้มันแบบ มดขึ้นอีกแล้วอะ มดขึ้นไหนแม่ กินไหมลูก อาหารเม็ดก็กินหน่อยเถอะ กินแต่อาหารเปียกแม่ก็จะไม่มีตังค์ซื้อแล้ว ไม่ยอมกินอาหารเม็ดเลย ดูดิ เอ้า แม่ก็ไม่มีขี้ดินหรอกนะ แสดงว่าไม่ได้เปิด เอ้า แม่ก็เป็นตะกอนแล้วนี่น้ำ
มันก็เปลี่ยนเปลี่ยน แต่ก็บ่เปลี่ยนเลย
ไม่เห็นคอขา ฮะ ปิดทำไมเนี่ย คอขา
หมุนเกินไปเปล่าผม
เนี่ย แจับมันหลุด
โอ้ ไอ้พอมึงมาเฮ็ดเอาเดี๋ยวมันจะมาขึ้น
ว้าย มีใครมา ขาวมาแล้ว ขาวมาแล้ว ครบสาม เน่เน่ อุ้ย ออกไป เอ้ย ขาวมาแล้วค่ะ โอ้ย มาก็ได้ มา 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 เน่เน่ ดู กระโดดหนีมาไปแล้ว